ถามถึงคนรักเก่านะคะ ณ ตอนนี้เขาสุขสบายดีไหม บางท่านอาจจะ เลิกกันไปนานแล้ว หรือเพิ่งเลิก หรือเพิ่ง อ่า บอกจบกันก็มีนะ แต่ก็อยากรู้ความเคลื่อนไหวนะว่าเขาสุขสบายดีไหม เขาลืมท่านได้จริงๆหรือเปล่านะ บางท่านก็อยากรู้นะ อืม เรามาดูกันนะคะ เรามาดูกัน ขอพลังงานไพ่หกใบนะ คนรักเก่าคนนั้นเป็นยังไง ลืมคุณได้จริงๆไหม อยากกลับมาไหม อ่า หรือว่าไปมีคนใหม่แล้ว นะคะ มาดูกันค่ะ พลังงานใบที่หนึ่งคนรักเก่า ห้าถ้วยค่ะ คิดถึงคุณมากเลยตอนนี้ อืม การจบความสัมพันธ์ มันไม่ได้ทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นเลย มันกลับกลายเป็นว่าเขารู้ใจตัวเองว่า ว่าปรารถนาในตัวคุณอยู่ นะคะ ตอนอยู่ด้วยกันก็งงแงงงงแงงกันตลอด อ่ะ นะคะ ขิงก็ราคาก็แรง อ่ะ เธอคิดอย่างฉันคิดอย่าง แต่พอไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วเนี่ย พลังงานไพ่วันนี้แปลว่าคิดถึง สำนึกผิด โอ้โห อยากกลับมา อะไร อืม จริงด้วยเห็นไหมคะ หกถ้วย จะมามอบความรักเนาะ ปรับความเข้าใจ บอกความรู้สึกทั้งหมด นะคะ สิบไม้ คือความผูกพันนะ และผูกพันกันแบบยาวๆ อาจจะสร้างฝันมี เอ่อ ถ้ายังไม่ถึงขั้นแต่งงานจะแต่งงานแล้วล่ะ อาจจะมีลูกด้วยกันอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้ากรณีใครที่เป็นครอบครัวมีลูกด้วยกันนี่แปลว่า จะกลับมารักกันมากยิ่งขึ้นนะคะ อาจจะแปลได้สองประเด็น แต่ใครแค่ คบหาดูใจพูดคุยกันอยู่เนี่ย นี่แหละค่ะ จะสร้างสัมพันธ์หมายเลขสิบทุกใบคือสถาบันครอบครัวได้นะคะ โอ้โห จะทุ่มเท ทุ่มเททุกอย่างให้กับคุณเนี่ย เห็นไหม อืม เขาทุ่มเทจริงๆ ทำทุกอย่าง ให้คุณเห็นความตั้งใจ ความรู้สึก ลึกๆในใจเขาอ่ะ เขาอ่ะต้องการอะไรและทำเพื่อคุณได้ แบบเท่าที่เขาจะทำได้ เขาจะทำเลยนะคะ เขาจะขอโทษนะ ขอโทษที่ทำผิดกับคุณ หรือเข้าใจกันผิดโน่นนี่นั่น เขาจะสารภาพผิด แล้วก็ขอโทษคุณ โอ้โห พลังงานไพ่หกเหรียญค่ะ นะ หกเหรียญเนี่ย มันเป็นไพ่แห่งการเปิดจริงๆ เปิดดวงชะตา เปิดโชคลาภ เปิดเงิน เปิดทรัพย์ด้วย คนที่ เข้ามาฟังคลิปอะต่อไปเนี่ยเงินไหลมาเทมา และเปิดในด้านความรัก ที่จะเข้าใจกันมากขึ้น ที่จะมีความสุข ไม่ว่าเขาหรือคุณก็จะเป็นการเหมือนดวงส่งเสริมกันนะ อยู่กันแล้วรวยได้ และก็จะ support ดูแลซึ่งกันและกัน ต่อไปนี้จะไม่มีวัน ทำให้คุณเสียใจและ ผิดหวังอีกต่อไป นี่คือสิ่งที่เขาอยากบอกค่ะ